ร้านนี้ทำเกินเลยไปมากบ้าไปแล้ว ร้านอาหารทะเลสดๆพรีเมียมที่มาแรงที่สุดในชลบุรีเหล่าจอมยุทธมากมายมารวมตัวกันที่นี่มาทำไมกันเยอะแยะอาหารทะเลแบบพรีเมียมจัดเต็มหาที่ไหนไม่ได้อาหารทะเลที่เป็นไวรัลทั้งหลายรวมตัวกันที่นี่แบบเยอะจัดคุณภาพ high-end แบบนี้ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์แล้วคุณภาพถือว่าเกินราคาไปมากเปลี่ยนช่องไปที่ไหนเด็ดขาดนี่คือร้านอาหารทะเลไทยแบบระดับโลกไม่เคยเห็นที่ไหนไม่ได้โม้อาหารที่นี่เขาสุดจริงกรรเชียงปูยักษ์ผัดสตอพิฆาตแกงส้มไข่ปลาริวกิวพิชิตมารกุ้งซอสมะขามจานยักษ์ข้าวปูม้าแกะเซ็กซี่น้ำลำไยสดพบรักและนี่คือเจ๊ดาวซีฟู้ดหาดวอนบางแสนค่ะแอดมินเต้จ๊าบและนี่ก็คือเจ๊อเจ้าของร้านรุ่นที่สองร้านนี้กำลังดังมากๆเลยเชื่อไหมนี่คือบ่ายสองของวันจันทร์คนยังแน่นขนาดนี้ไม่ดังติดกระแสได้ไงดูอาหารของเขาสิเริ่มด้วยข้าวกุ้งมันกุ้งจากหัวกุ้งสดราดมาอย่างเต็มที่ข้าวปูขยำกรรเชียงปูที่นี่คือใหญ่และขาวอวบที่สุดในชีวิตเสิร์ฟคู่กับไข่ปูคลุกให้เข้ากับราดน้ำจิ้มดูปูไข่ดองนี่สินี่คือของจริงใช่ไหมไข่แน่นอะไรขนาดนี้คุณภาพแบบนี้ต้องที่นี่เท่านั้นเมนูนี้คือเมนูสุดยอดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า มิชลินต้องเข้าข้าวหน้าไข่ปูสไตล์ญี่ปุ่นเป็นข้าวญี่ปุ่นด้วยนะแกงส้มไข่ปลาริวกิวที่อุดมไปด้วยอาหารทะเลสดๆมากมายกุ้งแม่น้ำซอสมะขามกุ้งตัวใหญ่สดมากแถมรสมือตัวซอสนี่อร่อยจัดสุดท้ายเป็นกรรเชียงปูผัดสตอรสชาติคือดีมากแม่จ๋านี่คือหนึ่งในร้านอาหารทะเลที่ดีที่สุดตั้งแต่ข้าเคยเจอมาส่วนพี่อ้อเจ้าของร้านฝากมาบอกว่าที่จอดรถเพียบไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจ๊ดาวซีฟู้ดหาดวอนบางแสน